見えないわよ。
ご助力を。やっ、はっ、せい、それ、はっ。
天道、ここにあり。
ที่หน้าเครื่องจักรโบราณขนาดยักษ์บางแห่งในทะเลทราย เจ้าหน้าที่อฟาทูเหมือนกำลังเครียดกับบางอย่างอยู่ เราจึงได้เข้าไปสอบถาม อฟาทูก็เลยได้บอกว่าข้างหน้าเป็นเครื่องจักรอันตราย มันคือของที่ชาวดาริในตำนานหรือก็คือชาวคานเรียทิ้งเอาไว้ ว่ากันว่าเมื่อห้าร้อยปีก่อน ชาวคานเรียเคยนำเครื่องจักรพวกนี้ไปต่อสู้กับอสูร เมื่อจบสงคราม เหล่านักปราชญ์ก็ผนึกเอาไว้ ให้มันนิ่งมานานหลายร้อยปี แต่ในช่วงนี้มันเคลื่อนไหวเริ่มโจมตีมนุษย์ที่อยู่แถวๆนี้ พวกมันปล่อยลำแสงโจมตีสิ่งมีชีวิตในละแวกนี้โดยที่ไม่เลือกหน้า นี่เป็นครั้งแรกที่พบฟังก์ชันอันตรายแบบนี้ในรูนโกเลม ที่ถูกปิดผนึกไว้ เราจะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้ หรือก็คือสรุปว่า ไม่รู้ว่าทำไมรูนโกเลมตัวนี้ถึงได้ใช้พลังของเคออสขึ้นมาได้ เราจึงได้เข้าอาสาเข้าไปหาคำตอบในตัวของรูนโกเลม ซึ่งเมื่อเราเข้าใกล้รูนโกเลมตัวนี้มันก็จะเริ่มยิงลำแสงใส่เรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังมัน ระหว่างเดินเข้าไปเราจะเจอหิ่งห้อย มันจะนำทางให้เราไปที่กำแพงหิน และลำแสงของรูนโกเลมจะระเบิดทางเข้าให้เรา เมื่อเราเข้ามาในถึงตัวของรูนโกเลม เราจะเห็นในรอบๆพื้นที่ว่ามีเถาวัลย์อยู่รอบๆในห้องเครื่องของมัน ซึ่งเราจะต้องทำลายกระแสพลังของสูดาทั้งสามจุดถึงจะผ่านไปได้ เมื่อเราทำลายกระแสสูดาทั้งหมดแล้วก็จะเปิดห้องควบคุม เพื่อให้เราไปปิดการทำงานของรูนโกเลม และหลังจากนี้เราก็จะสามารถควบคุมรูนโกเลมได้ เราจะยิงลำแสงไปที่แสงไฟกระพริบ มันจะเป็นการเปิดทางไปที่ต่างๆ เพื่อไปเอาสมบัติ เมื่อเราปิดการทำงานทุกอย่างแล้ว เราจะกลับมารายงานต่ออัลฟาทู เพื่อบอกว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในนั้น เราก็จะบอกว่ากระแสพลังของซูดา อัลฟาทูก็จะกลับไปรายงานต่อสถาบัน เพราะเป็นเรื่องที่ยังไม่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง อาจจะเป็นพลังลึกลับของชาวนารีที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของพวกเขา เควสก็จะจบประมาณนี้ สำหรับใครที่ติดตามมาถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ